ช่วยกันทำนะครับ ถ้าจริงทำแล้วมันก็จะเร็วนะ ลิเธียมก็ สอง หนึ่งถูกไหม ซิลิคอนก็สอง แปด สี่เดี๋ยวทำแยกทีหลังจะเร็วนะสอง สาม สองดีบุกนี่หมู่สี่ครับอะไร หมู่สี่ครับห้า สอง แปด สิบแปด สิบแปด ห้า อาร์เซนิกหมู่ห้าคาบสี่ สอง แปด เทเลเรียมหมู่หก สอง แปด สิบแปด สิบแปด หก คาโอลีนสอง แปด เจ็ด สตรอนเทียมสอง แปด สิบแปด แปด สองป่ะ คาบห้าเออ อินเดียมสอง แปด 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 ไนโตรเจนสอง ห้า ออกซิเจนสอง หก สอง แปด แปด ฟรานเซียมสอง แปด สิบแปด อ๋อไม่ใช่ สาม สอง สิบแปด แปด หนึ่ง แทลเลียม สอง แปด สิบแปด ถูกไหม แทลเลียม คาร์บอนสอง สี่โพโลเนียมสอง แปด สิบแปด สาม สอง หก คาบหก ถัดมาฟลูออรีนสอง เจ็ด รูบิเทียมสอง แปด สิบแปด แปด หนึ่ง คาบห้า โฟสฟอสฟอรัสสอง แปด ห้าซีลีเนียมสอง แปด สิบแปด หก มาดูออร์บิทัลสุดท้ายกัน เนี่ยถ้าเราจำหมู่จำคาบได้มันจะเร็ว ก็เป็น สอง เอส หนึ่ง สาม เอส สอง สาม สอง พี หนึ่ง แล้วก็ ห้า พี สาม สี่ พี สาม นี่ ดีบุกมันอยู่หมู่สี่นี่ ใช่ไหมครับ เฮมาตินมันหมู่สี่ คาบห้า ถัดมาตอนนี้ ห้า พี สี่ สาม พี ห้า ห้า เอส สอง ห้า พี หนึ่ง สอง พี สาม สอง พี สี่ สอง พี หก เจ็ด เอส หนึ่ง หก พี หนึ่ง สอง พี สอง หก พี สี่ สอง พี ห้า ห้า เอส หนึ่ง สาม พี สาม สี่ พี สี่ ถูกไหม
เอฟ ไอ นะไม่ใช่สามพีสอง
เอส ไอ เออ ใช่ ขอโทษครับ ดีมากครับท้วงนี้ อ่ะ ตกตรงหมดยังครับ
พวกคลอรีน
คลอรีนอยู่ไหนวะ สองแปดเจ็ด ก็สาม พี ห้า ถูกไหม เอาอีกสีหนึ่งตรวจนะ เป็นไง ทำเป็นแล้วคล่องแล้วนะครับ ดีขึ้นไหม
ถ้าข้างหน้ามันแบบ ถ้าอันสุดท้ายอะมันมากกว่า
สอง
มากกว่าหนึ่งกับสองอะข้างหน้าก็คง
ลองสุดท้ายเป็นสิบแปด เฉพาะคาบสี่เป็นต้นไป อันนี้ยังคาบสามอยู่ ไม่เป็นไร ต้องคาบสี่เป็นต้นไปถึงจะเป็นสิบแปดนะ ตัวรองสุดท้าย ถูกไหมครับ เพราะถ้าแค่คาบหนึ่งสองสามเนี่ย มันยังไปไม่ถึงสิบแปดถูกไหม มันมีแค่สามตัว มันจะไปถึงสิบแปดไม่ได้ นะ ต้องคาบสี่เป็นต้นไปได้นะครับ อ่ะทีนี้ ก็ต้องทบทวนเรื่องโครงสร้างอะตอมไปก่อนของเธอ คือโจทย์เรื่องนี้มันค่อนข้างออกได้เยอะมันกว้างพอสมควรเรื่องนี้มันเยอะนะ ทฤษฎีหมดเลย เธอต้องกลับไปทวนดูของเก่า เดี๋ยวพี่จะให้การบ้านเธอ ก็คือการบ้านทำการบ้านทุกชุดหนึ่งชุดสองอ่ะ การบ้านนะครับทำแล้วตรวจเฉลยแล้วมาถามพี่นะ ส่วนที่จะให้กลับไปทำวันนี้นะครับ ให้ดูพี่ลบนะ คิดว่าหน้านี้เนี่ยเราทำได้ ต้องดีขึ้นนะ การบ้านแล้วเนาะ การบ้านทำเองแล้วมาถามนะครับ นี่ชุดที่หนึ่งมีนี่ครับ ชุดที่หนึ่งนะหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับ ทำมาเลยนะ มีทั้งหมด แปดข้อนะครับ ลองทำดูนะ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันคราวหน้า โอเคครับ